ไปดูสวนไผ่ขวัญใจที่จังหวัดพัทลุงนะคะ พี่น้อยสุนิสาแสงระวีแนะนำค่ะ นอกจากได้ช็อปสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นเก๋ๆแล้ว ยังสามารถร่วมบุญร่วมกุศลกันได้อีกด้วยค่ะ
แกงไตปลายอดหวาย ทอดไข่ปลาทะเลน้อย น้ำพริกแมงดา กับไตปลาแห้งที่เห็นนี้ ถือเป็นอาหารถิ่นของคนพัทลุงค่ะ ที่นำมาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว ได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน ที่ตลาดสวนไผ่ฝันใจ ตำบลควนขนุน อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุงค่ะ ที่เปิดโอกาสให้คนในชุมชนนำมาขาย สร้างรายได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อาสาพาเที่ยววันนี้น้อยพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดสวนไผ่ฝันใจจังหวัดพัทลุงค่ะ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าหากมาที่นี่แล้วเหมือนได้ย้อนวัยเด็กกันอีกครั้ง เพราะที่นี่มีอาหารพื้นบ้าน และสินค้าภูมิปัญญาที่ชาวบ้านทำเองและนำมาขาย จะเป็นอย่างไรตามน้อยไปดูกันเลยค่ะ
คุณอภิสรานพรัตน์แม่ค้าขายขนมถั่วตัด ก็เป็นอีกคนที่นำขนมมาขายที่นี่ คุณอภิสราบอกว่า ขนมถั่วตัดของที่ร้าน เป็นขนมที่ทำมาแล้วหลายรุ่น ซึ่งรุ่นของตัวเองและสามีเป็นรุ่นที่ 4 แล้วค่ะ มาขายที่นี่แรก ๆ ตัวเองคิดว่าจะขายไม่ได้ แต่พอได้มาขายจริงทำกันแทบไม่ทันค่ะ มีรายได้วันละกว่า 15,000 บาทค่ะ
การตอบรับก็ดีมากค่ะ ช่วงนี้หลังจากโควิดเนี่ยลูกค้าก็มามากขึ้นค่ะ มีทัวร์เข้ามีมาเลเข้าค่ะ ขายดีมากค่ะ รู้สึกดีค่ะ แล้วก็ได้มีรายได้ แล้วก็ เป็นที่รู้จักมากขึ้น เพราะว่าบางคนก็ขอเบอร์โทรไปโทรมาสั่งส่งออนไลน์ไปได้ค่ะ ส่งต่างจังหวัดได้ค่ะ
คุณชัชยาทองประศรีเจ้าของร้านกระเป๋าแฮนด์เมดที่ได้รับแรงบันดาลใจในช่วงที่โควิด -19 ระบาดรอบแรก อยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็ฝึกทำกระเป๋าจนทำได้ ให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าสวย และแนะนำให้ทำขายค่ะ ก็เลยมาขายที่นี่ ไม่คิดว่าจะขายได้ แต่พอมาขายจริงแล้ว ไม่แค่ว่าจะขายได้ แต่กลับได้เป็นคุณครูสอนให้กับเด็กๆที่เข้ามาที่นี่ และสนใจงานทำกระเป๋าอีกด้วยค่ะ
มันคุ้มกับการที่เราได้ทำเงี้ยแล้วก็ บางทีถ้าเจอเด็กนักเรียนเขาอยากจะฝึกเพื่อที่ว่าเขาจะไปเป็นอาชีพเนี่ยพี่สอนให้ค่ะ ถือว่าเราก็ได้เป็นครูแล้วก็ให้เด็กได้มีวิชา แล้วก็ได้ไปสร้างอาชีพให้ตัวเองอะค่ะ
ขายดีไหมคะขายดีไหม
ขายดีนะคะเพราะว่า อันเนี้ยคือ ถ้าในเน็ตอะเขาจะขายกันแพงแต่ของพี่อะไม่แพง เราพยายามเลือกวัตถุดิบที่แบบว่า ดูแลรักษาง่ายแล้วก็ทน แล้วก็ไม่แพงเพื่อที่ว่าหยิบจับได้ง่าย มันช่วยลดโลกร้อนนะคะอันดับแรกเลยที่คิดก็คือลดโลกร้อน
คุณป้าฝันใจกับสุขใส เจ้าของตลาดเล่าให้ทีม 5 อาสาเพื่อประชาชนฟังข่าวว่า ไม่คิดว่าตลาดเราจะอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ ตัวเองภูมิใจค่ะที่ทำให้ชุมชนมีรายได้ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของย้อนยุคที่หากินยาก ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาเดินตลาดแห่งนี้ เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งค่ะ ทั้งร้านค้าที่เข้ามาขายที่นี่ บางร้านเราก็ไม่ได้เก็บค่าสถานที่ จะเก็บแต่ร้านที่มียอดขายดีเท่านั้น นอกจากนี้ที่ตลาดแห่งนี้ยังเป็นสะพานบุญให้กับโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ โดยจะมีผู้ใจบุญนำเสื้อผ้ามาให้ ทั้งเก่าและใหม่ค่ะ ทางตลาดสวนไผ่ก็จะนำมาขายให้กับนักท่องเที่ยวตัวละ 20 บาทค่ะ 1 ปีเปิดตู้ 1 ครั้ง ก็จะนำเงินที่ได้ไปมอบให้กับทางโรงพยาบาล ที่ผ่านมาได้ให้ไปแล้ว 2 โรงพยาบาลค่ะ
ก็เป็นสะพานบุญระหว่างคนที่บริจาคมาแล้วก็ คนที่มาซื้อ ก็บางคนก็ไม่ได้ให้หรอกเขาก็เอาไป5ตัวก็ให้20 บาทก็ได้เราไม่ได้ว่าตรงนั้นก็แล้วแต่ใครบริจาคก็ได้มาสองโรงพยาบาลแล้วค่ะ โรงพยาบาลแรกเราให้ไปโรงพยาบาลพัทลุง 58,000 นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านบริจาค แล้วก็อีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลควนขนุนก็ 55,000 ได้ซื้อเตียงไฟฟ้า2เตียงแล้วค่ะนั่นคือสะพานบุญในเรื่องของเสื้อผ้าที่ท่านไม่ใช้แล้ว ก็มาสู่คนที่เขายังลำบากยังต้องการก็ ตัวนี้เราเป็นตัวกลางให้
สำหรับสวนไผ่ฝันใจ คุณป้าบอกว่าที่นี่เหมือนถังออกซิเจนขนาดใหญ่ มีกอไผ่ถึง 2,600 กอค่ะ มีไผ่ถึง 45 ชนิด นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะเดินสบายไม่ร้อน เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นค่ะ ดวงคำปิ่นใจถ่ายภาพ สุนิสาแสงระวี 5 อาสาเพื่อประชาชนรายงาน
มันแห้งที่เขามันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ได้กระหายคอมัน
ค่ะขอบคุณพี่น้อยค่ะ
พักกัน